ครม.เคาะมาตรการเยียวยาเราชนะ 7,000 บาท ช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนยังชีพประชาชนหลากหลายกลุ่มอาชีพ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ โดยกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ เห็นความสำคัญในการเข้าถึงสิทธิ์ของกลุ่มเป้าหมาย โดยเฉพาะคนเปราะบาง แบ่งออกเป็น2ส่วนดังนี้ กลุ่มเปราะบางจากฐานข้อมูลกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการจำนวน 429,248 ราย ตั้งแต่ปี 2562 ถึงปัจจุบัน ตรวจสอบพบว่าเป็นผู้ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวน 124,899 ราย กลุ่มเปราะบางในสถานคุ้มครองคนไร้ที่พึ่ง ศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาทักษะชีวิต และบ้านน้อยในนิคม 5,013 ราย อธิบดีสั่งการให้หน่วยงานเร่งดำเนินโครงการพส.พาคนเปราะบางเข้าถึงสิทธิ์เราชนะ บูรณาการร่วมกับทีมพม.วันโฮม ธนาคารกรุงไทย ธนาคารออมสิน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และอพม.พาคนเปราะบางที่ไม่มีสมาร์ทโฟน เข้าถึงสิทธิ์เราชนะ ระหว่างวันที่ 15 กุมภาพันธ์ ถึง 26 มีนาคม 2564 ผลจากการดำเนินโครงการพส.พาคนเปราะบางเข้าถึงสิทธิ์เราชนะมีดังนี้ 1. ตรวจสอบสิทธิ์จากจำนวน 129,912 ราย พบว่าเป็นผู้ได้รับสิทธิ์เราชนะ 55,327 ราย 2. ลงทะเบียนผ่าน www.raochana.com แล้ว 17,727 ราย 3. ไม่มีคุณสมบัติตามเงื่อนไข 14,698 ราย เนื่องจากอยู่ระหว่างพิสูจน์สถานะทางทะเบียนราษฎรหรือเป็นบุคคลไม่มีสถานะทางทะเบียนราษฎร 4. สละสิทธิ์ 291 ราย ข้อมูลขึ้นจากในระบบเราชนะ 5. ยังไม่ได้ลงทะเบียน 41,869 ราย ทั้งนี้กรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการได้ให้คำแนะนำยกระดับการบูรณาการโดยประสานเจ้าหน้าที่ธนาคารกรุงไทย ธนาคารออมสิน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น อพม.ตรวจสอบสิทธิ์ในชุมชน และอำนวยความสะดวกพากลุ่มเปราะบางไปธนาคาร 28,216 ราย แม้การทำงานจะมีอุปสรรค แต่กรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ พร้อมบูรณาการทุกหน่วยงาน เพราะเราคือทีมประเทศไทย เราไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง